ไวยากรณ์ภาษาลู คิดว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเข้าใจ และก็ยังมีหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะงงอยู่ว่าภาษาลูคืออะไร พูดอย่างไร มีการสะกดอย่างไร คลิปนี้ค่ะ ช่องคำไทยไทย จะพาทุกคนมารู้จักภาษาลูพร้อมๆกันค่ะ ไวยากรณ์ภาษาลู ภาษาไทยหนึ่งพยางค์นะคะ จะได้ภาษาลูสองพยางค์เสมอ ซึ่งเราจะแบ่งหลักๆนะคะ ได้สี่กรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คำปกติทั่วไปนะคะ หรือคำที่ไม่มีพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และคำที่ไม่มีสระอุ สระอูค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง สาม คำที่มีสระอุ สระอู และสี่ค่ะ คำที่มีทั้งพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และมีสระอุ และสระอูค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ คือคำปกติทั่วไป หรือคำที่ไม่มีพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และคำที่ไม่มีสระอุ สระอูค่ะ จึงจะแบ่งย่อยได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง คำที่มีสระเสียงยาว ใช้ ลู หนึ่ง นำคำว่าลูมาต่อหลังคำ ตัวอย่างเช่นคำว่า สาม บวก ลู สอง ค่ะ สลับอักษรทั้งสองคำ โดยการนำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย หรือ พยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองค่ะ ของเสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน แปลงได้เป็น หลามสูม ตัวสะกดคือ มอม้า และเสียงวรรณยุกต์คือจัตวาค่ะ หนึ่งจุดสอง คำที่มีสระเสียงสั้น ใช้ ลุ หนึ่ง ค่ะ นำคำว่าลุมาต่อหลังคำ ตัวอย่าง กิน บวก ลุ สอง สลับอักษรทั้งสองคำ ดังต่อไปนี้ค่ะ นำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และนำพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองของเสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกันค่ะ แปลงได้เป็น ลิน บวกกุล ตัวสะกดค่ะก็คือนอหนู และเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญค่ะ กรณีที่สองค่ะ พยัญชนะต้นเป็นรอเรือและลอลิง สองจุดหนึ่ง นะคะ คำที่มีอักษรรอเรือ ลอลิง ใช้ซู ซึ่งเป็นกรณีนะคะ คำที่มีสระเสียงยาวค่ะ แบ่งเป็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำคำว่าซูมาต่อหลังคำ ตัวอย่าง ลากบวกซู สอง ค่ะ สลับอักษรทั้งสองคำ โดยการนำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองเสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน ซึ่งจะแปลงได้เป็น ซากบวกลูก ตัวสะกดค่ะ ก็คือกอไก่ และเสียงวรรณยุกต์ก็คือโทค่ะ สองจุดสอง คำที่มีอักษรรอเรือลอลิง ใช้ซุ กรณีที่คำที่มีสระเสียงสั้นค่ะ แบ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำคำว่าซุมาต่อหลังคำ ตัวอย่าง รักบวกซุ สอง ค่ะ สลับอักษรทั้งสองคำ โดยการนำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองเสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน แปลงได้เป็น ซักบวกรุก ตัวสะกดก็คือกอไก่ และเสียงวรรณยุกต์คือเสียงตรี กรณีที่สาม คำที่มีสระอุและอู ดังต่อไปนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง คำที่มีสระอู ใช้ลี ในกรณีที่มีสระเสียงยาวค่ะ แบ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำคำว่าลีมาต่อหลังคำ ตัวอย่าง ขูดบวกลี สอง สลับอักษรทั้งสองคำ โดยการนำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองเสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน ซึ่งจะแปลงได้เป็น หลูดบวกขีด ตัวสะกดคือดอเด็กและเสียงวรรณยุกต์คือเอก สามจุดสอง คำที่มีสระอุใช้ลิ ในกรณีที่เป็นสระเสียงสั้น ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นำคำว่าลิมาต่อหลังคำตัวอย่าง มุกบวกลิ สอง สลับอักษรทั้งสองคำ นำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองค่ะ เสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน ซึ่งจะแปลงได้เป็น ลุกบวกมิก ตัวสะกดคือกอไก่ และเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก็คือเสียงตรี กรณีที่สี่ค่ะ คำที่มีทั้งพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และมีสระอุ สระอูค่ะ แบ่งดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และสระอู ใช้ ซี ในกรณีที่เป็นสระเสียงยาวค่ะ แบ่งดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นำคำว่า ซี มาต่อหลังคำ ตัวอย่าง รู้บวก ซี สอง ค่ะ สลับอักษรทั้งสองคำ นำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สอง เสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน แปลงได้เป็น ซูบวกรี ตัวสะกดค่ะก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าเสียงวรรณยุกต์ก็จะเป็นเสียงตรีค่ะ สี่จุดสอง ค่ะ คำที่มีทั้งพยัญชนะต้นเป็นรอเรือ ลอลิง และสระอุ ใช้ซิ กรณีของสระเสียงสั้นนะคะ ซึ่งแบ่งดังต่อไปนี้ นำคำว่าซิมาต่อหลังคำ ตัวอย่างเช่น รุม บวกซิ สอง ค่ะ สลับอักษรทั้งสองคำ โดยการนำวรรณยุกต์และตัวสะกดมาด้วย และพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองนะคะ เสียงวรรณยุกต์และตัวสะกดจะเหมือนกัน แปลงได้เป็น ซุมบวกริม ตัวสะกดก็คือมอม้า และเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ก็คือเสียงสามัญนั่นเอง ภาษาลูนะคะ สามารถสอนได้หลากหลายวิธีค่ะ เช่น การผวนคำ การสลับอักษรนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ค่ะ เราเลือกที่จะสอนแบบสลับตัวอักษร เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ ผวนคำยังไม่เป็นค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ